นะครับสวัสดี เอฟ ซี Fanpage ตะกร้อโนเนมนะครับแล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube ตะกร้อโนเนม ชาแนล ด้วยนะครับ เหลี่ยมนี้ครับเป็นเหลี่ยมไม่ถนัดทั้งคู่นะครับเหลี่ยมซ้อมๆกันนะครับ ชิดบางพลีน้อยครับปะทะเจ้าบ้านน้องนิกศรีนครินทร์นะครับ เคยปะทะกันเหลี่ยมแปรล้วนมาแล้วครับวันนี้มาลองหลังเท้าล่างไม่กระโดดนะครับ นิกเจ้าบ้านได้เสิร์ฟก่อนนะครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ดูครับเหลี่ยมไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับน้องนิกนะครับ ก็พอเล่นได้นะครับแต่ว่าถือว่าไม่ได้หวือหวานะครับเหลี่ยมนี้นะครับทั้งคู่ครับ ดูภาษีน้องชิดบางพลีครับน่าจะดีกว่านะครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ออกนะครับ ก็ดูกันแบบเพลินๆนะครับ ถือว่าเป็น เหลี่ยมซ้อมครับกำไรคนดูครับสำหรับผู้ชม สำหรับเรานะครับ ก็เตะเก่งไม่เก่งก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หรือว่าฝึกให้เป็นหลายๆเหลี่ยมครับทั้งคู่เลยครับดูครับ ประสบการณ์นี้น่าจะอยู่ทางน้องชิดนะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เห็น ลงรายการนะครับในเหลี่ยมนี้นะครับแต่ว่าน้องนิกก็รับแขกให้เฉยๆนะครับ เกมสิบสองแต้มครับคู่นี้ ชิงอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ แก้ไปได้ครับเอาครับรับมาได้ครับชิด ดูครับดูท่าทางจะนิ่งกว่าครับ มาครับสวนมาทีเดียวครับ นี่ครับนี่ครับ อ๋อก็เป็นแต้มของชิดบางพลีน้อยครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ รับหนึ่งสองครับดูครับ วางไม่เป็นนะครับวางไม่ค่อยเก่งนะครับได้แต่ลูกโต้นะครับ ไม่กระโดดครับคู่นี้ ดูครับ ข้ามไปก่อนนะครับ ดูครับน้ำหนักนะครับ วางเหลี่ยมนี่ไม่เป็นนะครับได้แต่โต้นะครับสำหรับน้องนิกนะครับ
แต้มเท่าไหร่แล้วน้อง อาจารย์เรา
สองต่อศูนย์ครับ
บัญชีโอนดีกว่า
ยังไงครับ
ยังไม่มีเลขบัญชี
ยังได้อยู่ครับ มาหลังครับ ข้ามลูกสองครับเอาครับชิดยังไงครับ
อะไรก็ได้ ป๋าว่ามา
ศูนย์ต่อสองครับน้องนิก
ของผมกสิกร
ตัดโค้งๆไปครับเอารับสบายครับชิด ส่งมาครับเอาเหมือนจะปล่อยแต่ไม่ปล่อยครับไม่ออกครับ เรียนทรงครับ มีเหลี่ยมถึงจะซ้อมนะครับน้องนิกนะครับปกติก็ไม่ได้เล่นนะครับเอา
หนึ่งหกเก้าเจ็ด ศูนย์สาม
สองต่อศูนย์ครับ ชิดจี้มาตรงตัวครับ
อ๋อ ศูนย์สามตัว
ลำเลียงไปไปตรงหัวครับ
ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งหกเก้าเจ็ดศูนย์สามตัว
แก้มาครับ ไปแล้วครับลูกสองครับ เดาะนานไม่ได้ครับเดี๋ยวเสียครับฝั่งนี้ครับ
อ้าวมันพร้อมเพย์เหรอ กสิกรเหรอเนี่ย
โอนตังกันเสียงเบาๆหน่อยครับ เดี๋ยวเขาถามมาว่าใครเสียครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ เตะเมื่อไหร่ก็เสียตลอดเลยถูก
เอาครับตรงนี้ ก็นี่ครับชิดโต้มาครับ หนึ่งสองนี่นิ่งกว่านะครับสำหรับชิดครับ เอาครับเป็นแต้มของนิก ตีตื้นมาครับหนึ่งต่อสองครับ หมอแพนชอบใครครับเหลี่ยมนี้ เสิร์ฟออกครับดูครับน้ำหนักเท้านี่ไม่ได้เลยครับ ยังไม่เข้าฝักครับ ซ้อมอยู่สองวันครับสองต่อหนึ่งครับชิดบางพีจี้เข้าตัวมาครับ ไป ไปครับหลังครับ เอากับกระชอกหลุดครับ เสียงง่ายๆครับ
เขาต่างคนต่างไม่เคยเล่น
ชิดบางพีในวันนี้มีสามเหลี่ยมนะครับต่อสองหนึ่งหลังเท้าครับ ไก่อนุชกับน้องแมนสวนหลวงนะครับ กระโดดได้ครับแล้วก็แปรซ้ายนะครับสมุย สมุยหลังเท้านะครับ สี่ต่อหนึ่งนะครับ ชอบชิดใช่ไหมครับลำเลียงลูกดีกว่านะครับการเลียงลูกนะครับ น่าจะเล่นบ่อยกว่าครับ เอาครับน้องนิกไปก่อนนะครับน้องนิก ลูกสามนี่วางไม่เป็นอยู่แล้วครับ เอาครับ น้องนิกแก้ไปครับ ออกออกออกพี่ หนึ่งต่อสี่ครับ ไล่ซ้ายครับเอาครับหลุดยังได้อยู่ครับดูครับ นี้ ไปครับ อือหือเส้นหลังสุดเลยครับเอาครับยังได้อยู่ครับ วางครับ งัดขึ้นมาครับนิก โอ้โหครับคิดดีครับแต่ว่าขามันไม่ไปครับ ไม่เป็นแต้มครับเปลี่ยนส่งครับ ดูกันเพลินๆนะครับไม่หวือหวานะครับเหลี่ยมแบบนี้ครับ ตัดโอ้ยลูกเสิร์ฟครับ มาไกลครับต้องเอาครับสำหรับพี่ชิดครับ วันนี้ไม่อ่อยให้น้องนะครับ ค่าน้ำมันมาไกลครับเหลี่ยมแปรเนี่ยแพ้น้องชิน้องนิกไปแล้วนะครับ วัดกระแทกไปเลย หนึ่งต่อห้าครับ ไปกับซ้ายมุมๆครับดูครับสไลด์เอาได้ครับ เอาครับเป็นแต้มครับ สองต่อห้าครับ โอ้โหครับดูครับ เปลี่ยนทรงนะครับ ห้าต่อสองครับ มาหน้าขวาครับ ลำเลียงขึ้นไปครับ อืมหยอดดีครับ สองต่อห้าครับ เกือบไปครับ เอาครับกระชอก ข้ามไปก่อนครับลูกสอง สมวางครับ หน้าขวาครับเอาครับทีเดียว อืมกระชอกกลายเป็นดีครับสมุยมีเหลี่ยมเตะกับชิดนะครับชิดบางพลีนี่ขาซ้ายอย่างเดียวครับสมุยเป็นหลังเท้า รอเฉียร์ได้นะครับน้องนัท สามต่อห้าหน้าขวาหยอดครับเอาก็ลั่นมาครับประมาณ ข้ามมาครับมาท้ายคอร์ด ไปครับตรงหัวครับ ดูครับสองครับ สวนครับ ดูคล่องกว่าครับสำหรับชิดบางพลี ไปครับ มาครับตรงตัวครับกระชอกครับไปครับ ข้ามไปก่อนครับดูครับรับนิ่งกว่าครับเอาโอ้โหครับอย่างนี้ไม่ไหวครับ ห้าต่อสามครับเปลี่ยนส่ง โอ้โหยัดเข้ามาครับลูกเสิร์ฟครับ ครับเอาครับหลุดเองนะครับ น้อง น้องตั้มนะครับตั้มภูพานครับน้องตั้มกลับถึงบ้านหรือยังครับ เห็นเมียโพสต์ตามแล้วกลับบ้านหรือยังน้องตั้มครับ สวัสดีคุณครูอีกครั้งครับอุ้ยหยอดลูกนี้ครับเอาครับสวนมาครับ น้องนิก ไปใหม่ครับ เอาครับดูแล้วทางนู้นคลาสสิกนะครับ เอ้าดูครับมันโดน โดนแรงไปหน่อยครับโอ้ แม่ไม่โดนเท้าโดนนักแข้งครับ ห้าต่อสามครับ จัดหยอดครับ เอาครับลั่นไปแล้วครับเป็นโอกาสของชิดครับ สวัสดีคุณสุปราณีปุ๊กนะครับเข้ามารับชมครับยินดีต้อนรับนะครับ ชิดมาหน้าขวาครับจังหวะลูกที่สองไปก่อนครับ มาครับ โดนจี้ครับนี่ เอาเตะข้ามไปก่อนครับ เอาครับดินครับ
ไม่น่าจะพูดเลยบกข่าวโทรมาเลย บอกว่าให้ หมายงานสิบโมงไอ้เย็ดเป็ด
หมาออกหลังครับ เป็นแต้มน้องนี้ครับ สี่ต่อห้าครับ ไปหยอดหน้าขวาครับเอาครับชิด ชิดเน็ตแล้วครับเล่นไม่ได้ครับติดกองเชียร์ครับโอ้เอากองเชียร์โดนโหครับอือครับ พี่อ้วนบุญเรืองครับขานอกเซียนขานอกครับ โอ้โห ห้าเท่าเลยครับ ไอ้ครับมุมขวาครับโอ้ออกนิดเดียวครับ เอาครับโอกาสของชิดบางพีครับห้าเท่ากัน มาครับตีตรงตัวมาครับ หนึ่งสอง โอ้ลงเยอะเลยครับมากองเชียร์บอกว่าออกนะครับ ลงเยอะเลยนะครับเอาครับเช็คผิดพลาดครับเป็นแต้มของชิดบางพีครับ หกต่อห้า มาครับออกครับตรงนี้ ไป <laughs> ออกข้างครับ หกต่อห้าครับ มาครับที่ใส่ตัวมาครับ หมุนรอบหนึ่งครับ เอาครับตู้ดูครับพลาดเองนะครับ ห้าต่อหกครับ เสิร์ฟตรงหัวไปก่อนครับ มาครับชิดลูกที่สามข้ามมา ดูน้องนี้ครับ วางไม่ได้ครับแค่ข้ามไปก่อนครับ ข้ามมาเหมือนกันครับชิด ลูกสองลูกสามครับไปหลังครับ เอาครับมีซ้ายขวาครับชิด ไปครับแทง ดีดใส่มาครับอยู่ไหมตรงนี้ลูกที่สองครับข้ามไปก่อนครับ อ๋อครับหยอดหยอดแล้วครับ ดูครับชิดเกาะลูกนานิดได้ดีมากครับ นี่ครับลูกนี้นี่แล้วครับดีดลูกนี้ครับ หกเท่ากันครับ ไปจี้ซ้ายครับ
หลังเท้าล้วนๆนะครับ หลังเท้าล่างนะครับ
แกะขามาครับ
กระโดดนะครับคู่นี้ครับ
จังหวะสองครับ
ใช้แต่หลังเท้าอย่างเดียวนะครับ
ใกล้เนี้ยนี่ทำไม่เป็นนะครับตรงนี้ครับ ไปครับ
อันนี้ วางสั้นไม่พลาดครับ
นี่ครับทำไม่เป็นครับพอใกล้เน็ตแล้วทำไม่ได้นะครับเพราะว่าห้ามกระโดดนะครับเหลี่ยมนี้
สกอร์ที่หกต่อหกนะครับ
เตะกันแบบราคาน่ารักน่ารักครับมิตรภาพครับคู่ซ้อม ประจำของชิดบางพลีครับ
เสิร์ฟ ไปก่อนครับไปหลังครับ
หมายหลังครับ
ครับตีห้ามาก่อนเหมือนกันครับนะครับซ้ายมา
มาครับซ้ายมา ตีซ้ายก็ไปแล้วครับนอกกรอบครับ
ตอนนี้ล็อก ชมนะครับทาง นะครับ พี่น้องทุกคนครับ เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ครับไลฟ์สดให้ดู นะครับวันนี้ครับ เรายังไม่เลิกก็อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะครับ ใช้แต่หลังเท้าอย่างเดียวนะครับ หลังเท้ายกหลังเท้า ข้ามหลังเท้านะครับ
หกเท่ากันครับ
ครับปั่นมาเลยครับไซส์ก้อยมาเลยครับ
อ๋อครับน้ำหนักครับ
ครับถ้าเกิดไซส์ก้อยอย่างนี้ครับเป็นงานหยาบของนิกเลยนะครับ
เจ็ดต่อหกครับ
เสิร์ฟไซส์
เสิร์ฟซ้ายด้วยครับ เอาเสิร์ฟซ้ายก้อยนะครับโอ้โห
ครับลำบากนะครับ มันปั่นมานะครับ บางทีโยงขึ้นมาเฉยๆก็รับยากอยู่แล้วนะครับ
หยอดครับ เอาครับ เอาสวนมาทีเดียว ยังอยู่ครับตรงนี้ ไปแล้วลูกสอง
ครับชิดยังอยู่
มาครับ ถือว่าดีครับชิด ระดับหนึ่งนะครับ
วางไหมครับวาง
หน้าขวาครับชิดลูกสองแล้วครับหยอด
คืนครับ
ไปครับส่งตัวครับลูกวางนี่ยังสู้ชิดไม่ได้ครับ อาศัยลูกเหนียวครับลูกตื้อนะครับทางนู้นรอทางนู้นเสียเองนะครับ
ครับมาหลังครับ
ยัดตัวมาครับตรงนี้ อู้ยังไง ไปครับ วางขวาครับโอ้โหยังได้อยู่ครับ ชิดยังไงหยอดดีครับตักขึ้นมาครับ โอ้โห จังหวะไม่เป็นใจครับ ไปพักอยู่บนเน็ตครับ
ชาร์จ พอใหญ่ครับ ประเภทสูงทั้งคู่นะครับ แต่มาเตะเหลี่ยมไม่ถนัดของตัวเองนะครับ ใช้หลังเท้าอย่างเดียวนะ
แปดต่อหกครับสองแต้มห่าง มาหน้าขวาครับ นะครับไปก่อนครับ
ดู มา ข้ามมาก่อน
ส่งตัวมาครับ โต้ไปครับ
เพื่อน
โอ้โหครับไม่ได้ครับ ไปเป็นแต้มของชิดบางพีอีกหนึ่งแต้มครับเป็นเก้าต่อหกนะครับ
ไปเป็นเก้าต่อหกครับชิดบางทีครับ เก้าต่อหกครับ
เก้าต่อหกครับ ยัดตัวมาครับ ไปครับจี้เข้าไปครับชิดเซนิดนึงยังมาได้ครับ ข้ามไปก่อนครับจังหวะสองครับชิดว่าไงยังอยู่ครับ เอาครับเลี้ยงลูกได้ดีครับชิด อือหือ ฝั่งนี้เด็กหนุ่มนะครับยังไม่มีลูกครับเลยเลี้ยงลูกไม่ค่อยเป็นนะครับ สิบต่อหกครับ เริ่มหนีออกไปครับเอาครับยัดตัวมา
เตะข้ามไปก่อน
ไปครับข้ามไปครับ
เอาวางสั้นครับไม่ทัน
หยอด ไม่ทันครับเอาละ
ยังอยู่ไกลชิดวางสั้นนะครับ
สิบเอ็ดต่อหกครับแต่ว่าครึ่งนะครับ
เป็นแต้มเดียวนะครับชิดบางทีครับสิบเอ็ดต่อหกครับ
ถือว่าซ้อมเอา
คู่นี้ชิงกันที่เกมครับ
ประสบการณ์ไปครับ สิบเอ็ดต่อหกครับดู จี้มาครับ ไปครับ
สวัสดีครับมา
ดูว่าท้ายคอครับ ไปข้ามไปก่อนครับ
ถนัดนะครับอย่างนี้ต้องมาตินนะครับ
ไปไม่อยู่ แต่ก็เกมนะครับก็ได้ไปครึ่งเดียวครับน้องนิกครับ ส่วนชิดบางพลีครับยังเหลืออีกสองเหลี่ยมนะครับ
ไปนะครับชิดบางทีชนะไปนะครับเหลี่ยม